ให้ตัวร้านกับตัว Product เป็นตัวเลือกกลุ่มลูกค้าในตัวมันเอง ก็มีการศึกษา POS ของวงในอยู่ ใช้เวลาศึกษาแค่วันเดียวครับ เพราะว่าใช้ง่ายมาก คือเหตุผลที่ออกมาทำเราอยากที่จะแบบตัดสินใจด้วยตัวเราเอง อาชีพแรกเลยหลังจากเรียนจบก็คือเป็นบาริสต้ามาก่อน ได้มีโอกาสทำร้านกาแฟมาก่อนหน้านี้แล้วครับ จริงๆ Under T มันก็ตรงตัวเลยครับ แต่ว่าเราใช้ T แค่ตัวเดียว เท่ๆหน่อย <laughs> ก็คืออยู่ใต้ต้นไม้ คือคอนเซปต์ของร้านนี้คือ Simply the Best ตั้งแต่การตกแต่งการออกแบบร้านและทุกอย่างก็จะเป็นแบบสไตล์แบบมินิมอลแบบเรียบๆ รวมไปถึง product ของร้านด้วย กาแฟดำก็จะมีแค่เอสเปรสโซ่อเมริกาโน่กาแฟนมก็มีแค่ลาเต้ คือมีแค่นี้เลยครับ เสพงานพวก architect งานออกแบบทั้งแบบว่าได้ไปเห็นด้วยตาตัวเอง แล้วก็จากสื่อโซเชียลต่างๆ คือเราก็มีสิ่งที่เราชื่นชอบอยู่แล้ว ก็ลองเขียนลองสเก็ตด้วยมือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปปรึกษากับรุ่นพี่ที่เขาเป็นสถาปนิกถอดแบบที่เราเขียนออกมาทำเป็นร้านนี้ ก็เริ่มใช้ POS ของวงในตั้งแต่เปิดร้านนะครับ เพราะว่าก่อนเปิดร้านก็มีการศึกษาการใช้ POS ของวงในอยู่ ใช้เวลาศึกษาแค่วันเดียวครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้ง่ายมาก มีฟังก์ชันอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันก็ตอบโจทย์เราเหมือนกันนะครับ เช็คสต็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ มันง่ายต่อการทำงานมากเลย เราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ว่าถ้าวัตถุดิบตัวนี้มันเหลือปริมาณเท่านี้เขาก็จะเตือนเราแล้วให้เราสั่งของกลุ่มลูกค้าที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นสมัยนี้แทบจะแบบว่าไม่ค่อยพกเงินสดกันแล้ว และร้านเรามีระบบการจ่ายเงินแบบ QR code ก็ตอบโจทย์เขาเหมือนกัน สะดวกต่อลูกค้าแล้วก็ตัวเราด้วย คือเหตุผลที่ออกมาทำของตัวเองก็เพราะว่าแบบเราอยากที่จะแบบตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเราเอง อยากให้ร้านเราออกมาแบบไหน เครื่องดื่มของเราเป็นไปในทางแนวทางใดอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ความเป็นตัวเองของเราไปเต็มที่ดีใจเหมือนกันที่หลาย ๆ คนก็ชอบในแบบที่เราชอบเหมือนกัน